บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยโดยมีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้กับนายสำอางจิตรีรัตน์อายุ 84 ปีเป็นเจ้าของบ้านเลขที่ 52 หมู่ที่ 7 ตำบลสนามชัย อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งประสบเหตุอัคคีภัยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 9 มิถุนายน 2566 เวลาประมาณ 8:10 น.นะครับทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลังมีผู้เสียชีวิต1รายคือนางทองถุงจิตรีรัตน์อายุ 76 ปีซึ่งสาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น โอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานำโดยนางวัชราภรณ์รุ่งสาครนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายกฤษแก้วทองหลางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายสมยศเกตสุวรรณนายอำเภอบางไทรองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมาคมมูลนิธิข้าราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ร่วมลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและมอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจด้วย